ก็ขอสวัสดีนัก DIY ด้วยนะครับ นี่ก็จะมา รีวิว แปลงพัดลมเป็น DC นะครับ ใช้ไฟ 13 โวลต์ ตัวนี้เป็น มอเตอร์ 775 นะครับ มอเตอร์ 775 นี่ครับ มอเตอร์ 775 ตัวนี้ไม่ใช่เป็นมอเตอร์รอบต่ำนะครับ เน้นแรงบิด มาใส่กับ พัดลมนะครับ แกนตรงนี้ ใช้แกน พัดลมนะครับ ต่อกับ แกนมอเตอร์นะครับ เชื่อมเอา อันนี้ยังเชื่อมไม่ได้ศูนย์นะครับ เวลาเปิดยังสั่นดอกแดกดอกแดกดอกแดกนะครับ แต่จะมา ทดสอบให้ดูนะครับ อันนี้เป็น แบตลิโพไม่ใช่ เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ 4 เซลล์ 12 13 โวลต์ แล้วก็ต่อ มาใส่ PWM นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 10 แอมป์นะครับ บอร์ดดำ ก็จะเร่งได้ผ่อนได้นะครับ จะเอาความเร็วช้าแรงแค่ไหนก็ได้นะครับ อันนี้สุดแล้วนะครับ แบตชาร์จตั้งแต่วันไหนไม่รู้ เมื่อวานนี้ลองเป็นชั่วโมงนะครับ ไม่มีตัววัดความเร็วลมนะครับ ก็เลย ไม่รู้จะวัดยังไงว่าแรงแค่ไหน ให้ดูตรงแกนนะครับ มันคด